อีหยังสิมาบ่ บ่มาได้ บ่มาได้ สบายดีอยู่บ่พี่น้อง มื้อนี้แดดเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ แดดเบิดมื้อจ้า ข้าวก็สิสุกไว ฮ่มคักอีหลีเนาะ ฮ่มคักอีหลีเด้อ เย็นพร้อมพี่น้อง จวนมึงว่าสิได้ 5,000 ติอันนี้นะ เนาะ โอ้ ไปเอาหมากสีดามากินหน่อยเอื้อย
ยาย
ไผย่างมันนะแคท แม่นบ่ ตวน แนวนั้นแหละ เวลาเมียน้อยโทรนะ มันสิแนวนั้นแล้ว มันสิทำท่าแบบ ได้ยินเสียงเมียใหญ่หาบแล้วก็มันสิเว้าไปแนวใหม่หั้นเด้ มึงยังบ่ฮู้จักบ่
ใครละบ่มันเว้าไปทางใหม่ ถ้ามันบ่ด่า เอ้ย อีหีเขียว
เอ้า
เมียใหญ่
เออ
อีหีเขียวหน้าด้าน เขาบ่เอามึง มึงยังอยู่
อ้าว รุนแรงเนาะ
อีขี้ละ
อ้าว มันยังบ่ว่าอีแค่ว่องอีก
ใครละบ่ว่ามันบ่ เฮ้ย ใครละบ่มันบ่ว่าอีหีเนาะ
อ้าว
เบื่อแล้วจะมาเอากู ใครละบ่มันบ่ว่า
ชุดเจ้าพากันเว้าหยังก่อนเดี๋ยวนี้ บ่ได้มีเวียกมีการหยังเลยบ่
ไอ้วันเราอย่าถึงตีไอ้หิน อย่ามายุ่ง ไอ้วันเราอย่าถึงตี
สูกูกำลังสุมไฟ น้ำมันก๊าซกูกำลังสาด หลบงัวพี่น้อง งัวที่มันจ้างเขาเจ้าเฮ็ดเล้า อุ้ย ยังบ่ได้ไปเบิ่งเล้าเลย
ห่วย เอาเห็ดมาหยังแก้วเนาะ มันก็เบิดแล้วนี่นะ
เก๋ค่ะ
โอ้
มีเท่านี้ค่ะ
โอ้ แก้วไปถ้วยหนึ่งนะ
แม่บักเทนอยู่ในห้างนั่นแหละเอ้ย
มันบ่ยาย ยายเดี๋ยวมันบ่
ไปพาเราไป
อย่าเฮ็ดแฮงเด้ คนจะเป็นบาป มือเจ้า มันเข้า มันเข้าขนาดนั้น เอาถุงยางไป เอาถุงยางมีบ่ ถุงยางน้อยนี่
6 คูณ 14 นะ มีไปซื้อโลด
เซ็นบ่ได้บ่ 110
เหล้าก็มีได้
105 บาทเลย
เหล้าก็มี
ข้อยกินอยู่
เหล้าก็ซื้อมาโลด ป้องหนึ่งนี่ มาแก้มนี่
ว่าเราก็เอามาในป้องนึง
เอ็มร้อยนำ น้ำแข็งก็มีได้ ต้นอิหยังแม่นแน่วะทางนี้วะ เออ ต้นขามป้อม ไปเอาโลด ไปเอาโลด ไปเอาแล้วจ่ายพร้อม อย่าไปหาติด
มาอีนาย อีนาย นายบ่ ไม่ ไม่
ข้าแม่พุทธภาพแบบนี้แล้วบ่
มา มา บ่มีผู้กินแล้ว
กะลุงคือเก่าเลย
คันถ้าบ่กินเบียร์มันสิยังบ่หั่น เบียร์มันน้อยผู้ดอก
มันกินเบียร์แล้วบ่จับมัน
เอาแล้วมันกินหลายเลยเบียร์เลย เบียร์พอสองล่าง
145 บาท
บ่ฮอด 10 คนกิน
คือเม็ดแหละ เขาเจ้าสิ
กาวไปเลย กาวไปเลย ปั้นหัวเราออกเลย
พี่น้อง คุณไปบ้านกัน เขาเลิกได้เฮียนบ่
โอ้ย หอมคุยอยู่นะ
ยับไปเลยบาดนี้เลย เห็นบีบเลย
โอ๊ย โอ๊ย กูสิฮากตัวนี้เด้ เออ บีบขี้มันใส่เฮ้ย
บีบน้ำโพน ซอยมาบาดนี้
หืม
เขาอยากเครื่องในมันใส่ในโพนมันอะไร สุกยอดนะ
สุกตายทั้งนี้ เพราะจะลืมๆ หน่อยหนึ่ง ฮะ
ปลาสปาเออ
กินอย่างละมันดิบเลยนะ โอ้ย นี่นะ เอาไปเจ้าที่
ขอไว้นี่
ปูน เออ มันอยากเว้ย ปันกันตัว
จะใส่แจ่วแล้ว
คันมาพูด
ผมบอก ผมลำดีแล้ว
ว่าเอาถุงยางใส่ เอาหมด
เขาย้อนมาขู่ใส่ เอาคนบ่มักเขามิน
มาดูสวยนะ สวยมาดู
ตกไปอยู่ไสบ่หนัก
หัวบี
คือแข็งเนี่ย
โอ้ย ใช้งานบ่ได้ แม่นบ่
ลุงเลื่อนเราก็บ่กล้าขาตี้ เรากล้าขาแต่ง่วนแหล้ว นั่งกุจูกุจูอยู่นั่น เราก็บ่กล้าเฮ็ดตี้ ก็เราสิมีขางัวมากก็สิหาบ่เมื่อ
แบกเลยเล่นบ่
เป็นเวียงเป็นวินเหรอทางนี้ กูเป็นวินเอา กูบ่ได้เห็นอันเขาคั่วงัวหลายปีแล้วเนาะ แม่นกูสิเคยไปใกล้แบบนี้จักเทื่อ เห็นแล้วกูสิเป็นลมนะ แต่ยังน้อยนะเห็นเบิ่งอยู่
เขาว่าบ่ย้าน คันมาอยู่นำ
ได้อยู่
<laughs> บ่ได้ถือมานำ โอ้ย บ่ได้ถือมา
เอาค่ะ ใช้เงินในตอนหนึ่งไปปิ้งนะก็หั่นนั่น
เอาลูกเสียแล้วใส่กระตา
แล้วเอาถ้วยมาใส่
กระตาลุงเตี้ยนั่น
ให้แพ้เมื่อถ้วยนะ
ถ้วยเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวมาตักเลือดอยู่
พากันกิน
เอาถ้วยมาเด้อใบหนึ่ง
พากันกินดิบคาหั้นเลยได้อหั่นนะพี่น้องเอ้ย
เอาถ้วยกระบวงมาเลยละ
เป็น เขายันเจ้าย่างเมื่อก่อนนี่นะ
อมแล้วก็คายใส่นี่
มึงดูให้เอาปากอมเลือดมาคายใส่ เป็นเวียงเป็นวิน
อมเด้อแน่ บ่อมก็บ่อมเด้อค่ะ
อมอีหยังแน่
ว่าแน่อมแต่ว่า
หัวโปรตีน
ใส่ผ้าอมหัวโปรตีน
บ่เคยนะ
บ่แม่น
แม่นซะบ่
มึงอมยังใส่อ้าย
อมยังจะเฮ้ย อมยังจะเฮ้ยจอย
อมหัวเห็ดค่ะ
อมปลาคอให้ข้าวท้องไข่
ปลาคอก็ยังบ่เคยอมค่ะ
เขาหูยังเป็น
ไปบ้านแล้ว
ไปบ้านให้ อันนี้
ไป ไปเลย
แล้วก็ทราบอยู่
เอาเลยให้ดูแล้ว
ปลาซู ขึ้นไปเสีย
มันแน่กับหำ
ปิ้งหำกินหำก่อน
โอ้ย สูสิกินหยัง กินผัดสิหีขึ้นซะ
พูนหีขึ้นพูน มันมามันเลยจับหำผู้ชายก่อนแล้ว มันจะว่าเจ็บท้องเจ็บไข้หัวควันมัน มาผาแรก
พี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ เห็นเขาเป็น
อันนี้นะเคียงน้อยนะลุง
เอาอีหยังสะเป็นก้อนอยู่นะเบาะ ฮะ นั่นได้ ก้อนสองก้อนนะ
เลือดลายกว่าโต บ่มี บ่มีนะ มุนเบิด
คือว่าสุดท้ายทางเจ้า
ฮะ
เลือดนะ
เอา
ก็ใส่หัวน้ำหัวมันน้อย
เออ บ่ใส่เลือดนะ เฮาบ่มักเลือด
พี่น้องป้องปาย แบ่งพูดวันนี้ ตวดลงไปอีกพูน โอ๊ย เมื่อกี้นะพออ่อนกินกูจะสิห้า
น้อยพาน้องออกมานะลูก
หือ
ยินอยู่บอกกรรมการซ้อนพี่น้องปองปาย คือมันบอกนะบาดฐานะกูอยู่หัว บี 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 เด้ อันมื้อเช้านี่ปู่กี้นะซื้อขนมลงมาเลยมาอยากกันกินกับไอ้ก้อนเลยถามว่าขนมไผขนมฮิป
ยำยำ
เป็นแต่ฮิปนะ
เฮ้ย อย่าหลอนคักเด้อพลาคอนี่เด้อ
เจ้าสิจู้ติลูก เอามึงดู
หมุนเลย
เยอะหายเลย
อะไรลูกกิดมานะแม่
มาเว้ย เว้ย เว้ย
ยังนี่ชู
มา มาสิ มา
เอา
เขาเปิดหน้าไผเฮ้ย
เอามาให้หนัง
ล้างนั่นเด้
แค่นี้
สายยางอ้อมสวน ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
แม่สู มาดูคนน่ะ
แปดคนแปดภูต
เอาไปพุ้น
คั่นเอาได้นั่นน่
ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว